อ่าสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับมาครับ วันนี้ผมจะพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาดูนะฮะหางลากสามคานนะครับเนี่ย เพราะว่าคือสภาพมันไม่ ไม่ไหวแล้วผมก็เลยจะให้ช่างบังนะฮะ กับช่างชัยตัดนะครับตัดตัดทิ้งนะฮะ แล้วทีนี้ ผมจะมาถามว่ามีใครที่กำลังตามหา คานหลังสามคางแบบนี้ไหมนะฮะเนี่ย เนี่ย แบบเนี้ย ยางก็ถือว่าสวยเลยนะดูครับ ดูครับ มันของยี่ห้ออะไรเนี่ยผมไม่ค่อยรู้จักนะ <laughs> เนี่ยเนี่ยฮะสวยๆแบบนี้เลยมีใครตามหาอยู่ไหมนะฮะ ตามหาทักมาราคาพิเศษแน่นอนนะครับหางตัวนี้ผมไปซื้อมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝั่งสกลนครนะฮะ มีพี่น้องเราโทรหาผมเคยมาซื้ออะไรซื้ออะไรกับผมแหละโทรหาผมแล้วทักหาผมว่ามีหางสามคานแต่ไม่ได้ใช้แล้วมันมันสภาพมันไม่ไหวแล้วอ่ะ นะฮะ อยากจะขาย ผมก็เลยอ่ะโอเคงั้นผมซื้อผมก็เลยซื้อมามีเอกสารด้วยนะทะเบียนแจ้งจอดนะเนี่ยนะฮะ เอาดูครับ แต่ว่าสภาพมันไม่ไหวผมช่างบังบอกว่า ตัดไหมอ่ะตัดก็ตัดผมก็บอกตัดเลยนะฮะนี่ครับช่างบังเริ่มตัดแล้วนะครับ เริ่มตัดแล้วครับ สภาพมันไม่ไหวแล้วนะฮะหางนี้เอาดูครับ ก็ เนี่ยแบบนี้ครับ ยางค่อนข้างที่จะดูดีทั้งหมด ยางมีทั้งหมดสอง สี่ หก สิบสองเส้นนะครับอ่า ยี่ห้อฮอลแลนด์ เหรอเขาเขาอ่านว่าฮอลแลนด์ไหมเนี่ย <laughs> ผมไม่รู้จักนะ แล้วก็นี่ครับตัวเลขชัดซีนะฮะ มีเอกสารชุดโอนมีนะครับเป็นทะเบียนแจ้งจอดด้วยนะครับทางนี้ ก็จะตัดทิ้งนะครับช่างชัยเริ่มตัดแล้ว ไอ้ไส้ ระวังมันหล่มมาใส่เคนนะ จังหวะชีล่มดึงมันเข้าไปข้างในก็ได้ อ่านี่ครับ สภาพยางก็ ดูดีอยู่นะ เนี่ยก็เริ่มตัดแบบนี้ครับเพราะว่าตอนนี้ เรื่องราคาเศษเหล็กเริ่มขยับขึ้นมาหน่อยแล้วนะฮะดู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  เคนตัวนี้ผมก็คิดว่าไม่มีใครซื้อก็เดี๋ยวจะยกขึ้นรถนะครับเอาไว้ยกนั่นยกนี่ในร้านนะครับเอาดูครับ สภาพก็แบบนี้แหละ ก็จะตัดทิ้งหางก็เป็นสามเพลานะครับคานสวยอะไรสวยหมดเลยยี่ห้อของหางมันเขียนอะไร มันโดยมากผมเห็นแต่ของยอร์กตัวนี้ของยอร์กไหมเนี่ย เอ็ม เอ จี เขียนอยู่เพลาข้างนะ เอ็ม เอ จี นะครับ อ่ะเริ่มตัดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัดแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับผมอ่ะมาต่อครับ พอดีผมให้ช่างบัง ช่างบังกับช่างทอนตัดก็ตั้งแต่เมื่อวานเนาะแล้วก็ไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปยาว ก็เดี๋ยวมาถ่ายวันนี้ครับเนี่ยครับพอตัดออกแล้วมันก็สภาพแบบนี้ หางสามคานแบบนี้ครับ มีไหม เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่กำลังหาหางสามคานแบบนี้ครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะตัดนะฮะผมจะตัดตัดตรงเนี้ยตัดออกให้มันเหลือชุดหางนี้ติดกันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติลูกค้าเรา เอฟ ซี เราพี่น้องเราอยากได้ตัวไหน มาดูครับ ก็คือผมจะตัดตัดช่วงนี้ไว้ก่อนนะฮะตัดออกตรงนี้นะฮะแล้วก็หางชุดหางตรงนี้ก็จะเหลือติดกันไว้ก่อนนะฮะเอาไว้เอ่อย้ายขาค้ำนะฮะตาม ตามที่ดูยี่ห้อเขียนขาค้ำก็เขียนว่าฮอลแลนด์นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ตามนี้ <laughs> มีเอกสารนะทะเบียนแจ้งจอดนะส่วนเลขคัสซีอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับนี่นี่เดี๋ยวมาดูเลขคัสซีกัน เขาก็ตัดไป นี่ครับ นี่ครับ ส่วนเลขคัสซีผมก็จะตัดไว้สักประมาณเมตรหนึ่งนะฮะตัดเมตรหนึ่งให้ช่างทอนตัดตัดติดเลขคัสซีไว้เมตรหนึ่งนะครับนี่นี่นี่มา เอกสารแจ้งจอดนะตัวนี้นะทะเบียนแจ้งจอดนะฮะ ตัดออกแล้วคือสภาพมันไม่ไหวอ่ะก็คือหัวไอ้ไม่ใช่หัวพวกคอกพวกสภาพก็ตามรูปอ่ะก็คือมันไม่ไหวแล้วผมก็เลยเอามาตัดซากตัดซากเสร็จปุ๊บก็จะขายอะไรตัวนั้นตัวนี้ก็ว่ากันไปนะฮะ ส่วนเพลาชุดเพลาเนี่ยจะขายเท่าไหร่กิ้งก้างมาคุยกับผมนะราคาไม่ใช่ปัญหาอยู่กับผมอ่ะ ลดให้ราคาพิเศษอยู่แล้วสำหรับ เอฟ ซี เราอ่ะเมื่อกี้สายเข้าเนี่ยครับพอตัดเสร็จแล้วก็จะให้ช่างบังนะครับเก็บเศษเหล็กไปกองไว้ข้างหลังนะ ท่อน กองกองเครื่องมือคือเป็นรูปง่ามเถอะปะ เออตัดไว้เด้อแล้วก็หูไอ้ยางอะไรเด้อ เนี่ยครับเขาก็จะตัดแบบเนี้ย อันไหนที่มันแบบดูแล้วขายเป็นคันไม่ได้เราก็จะมาตัดซาก พูดง่ายๆก็ตัดซากทิ้งอะนะฮะตัดซากทิ้งแล้วก็เหลือเป็นอะไรเหลืออะไรไว้เพราะว่าถ้าจะเอาไปใช้เป็นคันผมไม่รู้ว่ามันจะใช้งานได้แค่ไหนอะไรยังไงนะฮะ ผมก็เลยเอาแบบนี้เลยนี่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 ครับ ก็ว่าจะเดินเข้าไปดูมันก็อย่างว่าเนาะอ่ะเข้าได้แล้วนะมั้งเนี่ยเดี๋ยวพาไปดู นี่ครับ เดี๋ยวบางเดี๋ยว ฮอลแลนด์มาร์คใช่ไหมเนี่ย ฮอลแลนด์มาร์คนะครับ มาร์กี้เหรอมาร์กี้ <laughs> อ่านอ่านไม่ออกอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะผมอะ <laughs> นี่ครับช่างทอน แจ๋วใช่ไหมช่างทอนแจ๋วครับแจ๋วสุดๆดูดูดูครับ แบบนี้เลยนะฮะชอบตัวไหนชอบชิ้นไหนทักมาครับ ยางก็สภาพถือว่าโอเคทั้งหมดนะฮะ ก็ตามแต่หัวใจ <laughs> ช่างทอนเปิดเพลงเปิดเพลงอารมณ์ดีโอ้ช่างชัยไปเนี่ยครับไปเติมเครื่องดื่มมาแล้วครับ
สาวเส้นเด้อ
<laughs> ทำงานสนุกสนานชุดช่วงหลังชุดแหนบชุดอะไรสวยนะเอ่อท่อนทัดตัดนี่เราจะโยกไปไว้ตรงไหนวะ ลากไปก่อนนะ เคลียร์แล้วก็ลากไปก่อนค่อยว่ากันเพราะว่าข้างบนมันวางของได้อยู่แล้ว อ่าเวลาลูกค้ามามันจะได้รู้เรื่องแบบนี้เนาะ อ่ะจะพยายามเอาไว้แบบนี้นี่นี่นี่ครับเหมือนที่ผมตัดชุดตรงเตงตัวนี้เป็นสองคานเนี่ยครับ ผมก็จะตัดติดกันไว้แบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ชุดนี้ก็ราคาไม่แพงนะ ทักมาหาผมนะ เนี่ยครับ ครบแบบเนี้ยนะฮะ ก็จะติดคานไว้แบบเนี้ยพวกผมก็จะตัดไว้แบบนี้นะครับเนี่ย เวลาตัดก็จะให้มันติดคานติดอะไรเก็บไว้ เวลาลูกค้าจะเอาไปประกอบเวลาจะซื้อไปใช้งานจะไปประกอบงานอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้นนะฮะแบบนี้เลยจะง่ายขึ้นจะทำอะไรมันก็จะง่ายฮะ ถ้าสมมุติผมตัดชิ้นเป็นซากแบบนี้นี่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 ก็ใช่นะ หางพ่วงทั้งหมดพอตัดแล้วมันมันเหมือนมันเหมือนของใช้งานไม่ได้อะทั้งทั้งที่มันใช้งานได้ปกตินะเนี่ย มันก็เหมือนของทิ้งอะผมก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนแบบให้ช่างทอนมาทำแบบนี้ดีกว่ามันถึงจะเป็นในลักษณะของใช้ได้หน่อย <laughs> เวลาลูกค้ามาดูแล้วมูลค่ามันไม่ค่อยมีอ่ะถ้าเอาไว้แบบเนี้ยถ้าแต่ถ้าติดชุดอย่างนี้มันมีมูลค่าทีนี้ครับเดี๋ยวผมจะ มีโอกาสจะหาที่ไว้แบบให้มันสวยๆกว่านี้ตอนนี้ที่ไว้มันมันไม่สวยเท่าไหร่นะฮะ ที่ไว้มันยังไม่จบ อืมช่างบาง ไปแล้วครับยกไปแล้วครับ เริ่มกิ้งๆไปแล้ว เนี่ยพอตัดเสร็จปุ๊บก็จะเคลียร์เหล็กเคลียร์อะไรแถวเนี้ยออกไปกองข้างหลังนู่นนะครับตัดซากทิ้งออกไปกองข้างหลังนะครับ บรรยากาศวันนี้อากาศดีครับลมพัดเย็นๆ ซึมเหรอ ซึมก็บอกเขาสิมันใช้ไม่ได้อะ นี่ครับ บรรยากาศในร้านก็เย็นๆแบบนี้นะฮะ ก็โอเคครับก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วสนใจชิ้นไหนทักมาหาผมนะทักมาหาผมได้เลยนะฮะ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้การันตีในความถูกอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ซื่อสัตย์จริงใจต่อลูกค้าไม่ต้องห่วงครับผมพูดคำไหนคำนั้นนะฮะผมบอกว่ามีคือมีผมบอกว่าไม่คือไม่นะครับเรื่องเอกสารนะ ซื้อของกับผมมัดจำกับผมได้ของชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะไม่ต้องห่วงว่า จะบิดผิวในเงื่อนไขที่คุยกันนะครับอ่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมที่เข้ามาติดตามขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ
สมัครรถพอดีทอดเลยตรง